แล้วคุณจะเช่าที่ดินไปทำไม เป็นเจ้าของที่ดินเงินผ่อนง่ายกว่า แฮ่
สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะพาทุกท่านมาชมที่ดินบ้านสวนคลองสิบสี่นะคะ และข้างหน้านี้ก็คือทางเข้าโครงการที่ดินของเราค่ะ แปลงแรกของเราวันนี้จะนำเสนอที่ดินใกล้วงเวียนกล้วยไม้พื้นที่ส่วนกลางกว่า ยี่สิบสอง ไร่ค่ะ และแปลงข้างหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็คือโซน B ค่ะ โซน B ของเราตอนนี้ยังมีว่างอยู่อีกทั้งหมด หก แปลงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ พื้นที่ของเราสามารถทำสวนเกษตรได้หรือเป็นบ้านพักอาศัยได้ด้วยนะคะ และโซนต่อไปก็คือโซนนี้เลยค่ะ โซนนี้คือโซน A นะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศรอบๆของโซนนะคะ โซนนี้จะมีแปลงว่างเพียงแค่สามแปลงสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ มีแค่สามแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ทำสวนเกษตรได้บ้านพักตากอากาศได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากเลยค่ะ แปลงของเราก็จะมีวงเวียนขนาดใหญ่ค่ะ และโซนต่อไปที่จะพาลูกค้าไปชมนั่นก็คือโซน P ค่ะ นี่ นี่บริเวณรอบๆนะคะ ไฟฟ้าก็เข้าถึงแล้ว น้ำประปาก็เข้าถึงแล้วนะคะ สำหรับโซน P ของเรา นี่ค่ะ โซน P ของเราจะมีอยู่ทั้งหมด พี หนึ่ง ถึง พี สิบ นะคะ ตอนนี้ อันนี้คือ พี สิบ พี เก้า แล้วก็ พี แปด ค่ะ และ พี หนึ่ง ถึง พี เจ็ด อยู่นี่เลยค่ะ พี หนึ่ง ถึง พี เจ็ด เราจะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้น้ำไฟพร้อมค่ะ ลูกค้าสามารถทำโกดังได้ค่ะ หรือแบบบ้านพักอาศัยได้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวาเท่านั้นเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้าไปชมพื้นที่ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อหมิวได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ